สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชม ตัว งาน ไม้ประดู่ทรง M4 นะครับตัวนี้ที่เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำสีดำนะครับ มีงานที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับแล้วก็จะมีงานที่ผมทำไว้นะครับรวมอยู่ในนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเยอะนะครับก็เลยทำสีไว้รอก็มีนะครับ เวลาสั่งทำสีจะได้ไม่ต้องรอนะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับ ไม่ได้คิดเพิ่มนะครับงานทำสีนะครับตัวนี้ ราคา 2,000 นะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ทำสีให้ฟรีนะครับถ้าลูกค้าต้องการทำสีนะครับก็ ทำสีให้ฟรีเลยนะครับ การทำสีก็จะลงดำนะครับลงสีดำแล้วก็ลงเคลือบทับนะครับตัวนี้ ไม่ได้พ่นแค่สีเข้าไปนะครับคือเราลงสีดำเข้าไปนะครับแล้วก็เราก็จะมีการเคลือบทับอีกนะครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ นี่เราทำให้ฟรีเลยนะครับปกติถ้าเป็นงานไม้ประดู่ไม่ได้ทำสีก็ราคาอยู่ที่ 2,000 นะครับ ส่วนตัวนี้ทำสีดำก็ทำให้ฟรีนะครับราคา 2,000 เท่าเดิมนะครับ อุปกรณ์นะครับในชุดM4 ก็จะได้ roller ไปด้วยนะครับตัวนี้เราจะให้ roller ไปด้วยนะครับ ปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะไม่ได้ roller ก็รุ่นนี้ก็ให้ roller ไปด้วยนะครับ ก็จะมี roller ซูเปอร์ลีนนะครับมูลค่า180 บาทเนี่ยแถมไปให้เลยในชุดนะครับมีลูกดอกให้1ลูกยาง1ชุดท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดนะครับตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้2ช่องทางนะครับแนะนำให้โทรมาเลยดีกว่านะครับสะดวกโทรมาสั่งเลยนะครับเอารุ่นไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่ก็แจ้งมาเลยนะครับ เราอยากได้รุ่น M4 นะครับถ้าเป็นสีไม้ประดู่เลยก็ 2,000 นะครับหรือว่าจะสั่งทำสีดำก็เป็น 2,000 นะครับแต่ว่าตอนนี้มีงานที่รอพร้อมส่งได้เลยนะครับสีดำนะครับ ก็มีงานที่ลูกค้าสั่งแล้วก็เป็นงานที่เราทำรอไปให้ลูกค้านะครับเผื่อลูกค้าสั่งนะครับก็จะได้ไม่ต้องรอทำสีนะครับก็ทำให้ไปเลยนะครับ เป็นงานยิงเร็วนะครับยกยิงเร็วนะครับยิงปลาผุดนะครับ น้ำหนักจะเบาหน่อยนะครับตัวนี้เพราะว่า พันท้ายมันก็จะหายไปตรงนี้เนื้อมันจะหายไปนะครับตอนแรกนะครับผมก็กะจะทำให้มันเหมือนท้าย พับ M4 นะครับตรงนี้ไม่ให้มันมีตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตรงออกมาหนานิดนึงนะครับแล้วก็ตรงออกมาคล้ายๆพวกปืน พันท้ายพับของ M4 นะครับ ผมกลัวมันไม่แข็งแรงนะครับก็เลยเสริมตรงนี้นะครับก็เลยใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับมันก็เลยเป็นทรงนี้นะครับแต่มันได้แรงบันดาลใจมาจากปืน ท้าย M4 นะครับท้ายพับ M4 นะครับ น้ำหนักเบานะครับกระชับยกยิง แนวเล็งพอดีกับตาเลยนะครับ ยกขึ้นมา สำหรับงานยิงเร็วเลยนะครับ เรายกขึ้นมามันจะเสมอกับสายตาเราพอดีนะครับ จับศูนย์ง่ายนะครับ ยิงง่ายตัวนี้ยิงปลาผุด ได้ดีเลยนะครับ น้ำหนักมันเบาด้วยนะครับนี่ครับ ลูกค้าสั่งทำสีดำดุๆเลยนะครับนี่ครับ ทำให้ฟรีนะครับ สีดำไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับ เป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ตัวนี้ มีตัว Easy Lock ตรงนี้นะครับ ตัวช่วยล็อกนะครับ แล้วตรงนี้เป็น safe นะครับ ป้องกันการลั่นนะครับ นี่ครับ เวลาเราขึ้นแล้วเรายังไม่ยิงครับ ก็ safe ไว้นะครับ หรือว่าก่อนจะขึ้นยางเราก็ safe ไว้นะครับ ปลด safe ก็ยิงได้นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ สึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ไกเราซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับ เรากล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ เพราะว่าระบบกลไกภายในเราใช้สแตนเลสเกรดแข็งนะครับ ไม่สามารถสึกหรอได้ง่ายนะครับ ลูกดอกก็ไม่กัดกร่อนมันได้ง่ายๆนะครับ ก็กล้ารับประกันให้ตลอดชีพไปเลยนะครับ มีปัญหาตอนไหนใช้ไป 10-20 ปีก็ยังส่งกลับมาเคลมนะครับ ซ่อมให้ฟรีเลยนะครับ ดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหาได้นะครับ ในอนาคตนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับ ราง K1 นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ เพื่อรับสาย PE นะครับ สาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นร่องของลูกดอกนะครับ เวลาเรายิงนะครับ มันก็จะคลายตัวออกมาพุ่งออกมาตรงรูนี้นะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สาย PE มันหย่อนเหมือนเราเอาสายไปพาดไว้ตรงข้างปีกนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายด้านหลังมันหย่อนนะครับ เพราะว่ามันล็อกอยู่ในรางตลอด เวลาเรายิงไปมันก็จะพุ่งออกไปตรงรูหมดนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนลงไปพันกับปีก หรือว่าตีขึ้นไปพันกับยางนะครับ ตัวนี้จะทำให้ มีความปลอดภัยมากๆนะครับ ตัวนี้ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอน ผมรับประกันให้เลยนะครับ 100% นะครับรางรุ่นเก่านะครับ ที่ผมทำแบบเอาสายพาดตรงปีกเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับ ผมไปยิงมันจะติดจะขัดอยู่บ่อยๆยิงไปสัก 50-60 ครั้งอาจจะเจอปัญหาหนึ่งครั้งนะครับ ยิงไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ บางทีก็สาย PE ไปม้วนอยู่กับยางนะครับ บางทีก็ไปติดอยู่กับปีกนะครับ แบบนั้นนะครับ ก็เลยออกแบบ K1 มาให้มันมีร่องข้างในนะครับ เวลาเรายิงมันก็จะปลอดภัยนะครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมานะครับ ตั้งแต่ผลิตรางพวกนี้มายังไม่เคยเจอปัญหาแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผมรับประกันให้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ รุ่น M4 นะครับ ตัวนี้ สั่งทำสีดำนะครับ สั่งมาเลยนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ อยากได้สีดำต้องสั่งด้วยนะครับ เอารุ่น M4 สั่งทำสีดำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องรอแล้วครับ มีพร้อมส่งเลยนะครับ ก็ทำไว้รอนะครับ ลูกค้าสั่งทำเยอะนะครับ มันดูแล้วมันดุดีนะครับ ดูครับ มันเข้ากับสีรางนะครับ มันตัดกับสีรางนะครับ มันจะดูเท่ดีนะครับ เป็น ดำๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะดูสวย นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่ายิงดีแน่นอนนะครับ ตัว M4 เนี่ยผมทุกวันนี้ผมใช้แต่ตัว M4 นะครับ เพราะว่า น้ำหนักมันเบานะครับ เวลาไปยิงเองก็ใช้ M4 นะครับ น้ำหนักมันเบานะครับ แล้วก็เวลาเรายกขึ้นมานะครับ เราสามารถ เคลื่อนหน้าเรา ถ้าเราแขนสั้นนะครับ หน้าเราอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีหงอนข้างหลังนะครับ เหมือนมือสอดเหมือนอันนี้มันจะไม่มีหงอนข้างหลังให้ติด เราสามารถสไลด์แก้มเราไปได้เพื่อปรับตำแหน่งสายตานะครับ ให้เข้ากับรางนะครับ ตรงนี้โดยไม่ติดขัดนะครับ ยิงดีครับใช้งานดีเลยตัวนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ แนะนำให้โทรมาสั่งเลยนะครับ สะดวกสุดนะครับ โทรมาบอกรุ่นนะครับ บอกรุ่นบอกราคานะครับปืนแต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ บอกรุ่นบอกราคานะครับ แล้วก็บอกชื่อที่อยู่มาทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ เราอยากได้นอกเหนือที่เราจัดให้ไปในชุดนะครับ เราก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกลูกละ50 บาทยางชุดละ100 บาทนะครับท่อพร้อมสาย PE ชุดละ100 บาทนะครับ โรลเลอร์นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ เอาไปใส่รุ่นที่เรายังไม่มีก็180 บาทนะครับ อันนี้รวมส่งนะครับ180 บาท เราส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าสั่งไปพร้อมปืนก็ลองคุยกับแอดมินดูนะครับเผื่อแอดมินเขาลดให้อีกนะครับ เพราะว่า180 บาท เรารวมค่าส่งให้แล้วนะครับ ถ้าเราสั่งซื้ออย่างอื่นด้วย สั่งซื้อปืนไปด้วยอย่างเงี้ยแถมถ้าสั่งซื้อไปพร้อมกับปืนรุ่นที่ไม่มีโรลเลอร์นะครับ เราก็จะลดค่าส่งให้นะครับ ลองคุยกันดูนะครับนี่ครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ